ยักษ์อีกตนหนึ่งที่มาถามปัญหาพระพุทธเจ้านะครับ ชื่อว่ามณีภัททยักษ์โดย เป็นการสอบถามเรื่องเวรนะครับ เรื่องนี้นี่อยู่ใน มณีภัททกสูตร ซึ่งก็ขั้นกับสูตรที่ว่ามาแล้วนะโดยมีเรื่องเล่าเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในที่อยู่แห่งมณีภัททยักษ์ที่มณีมารกะเจดีในแคว้นมคธ ครั้งนั้นมณีภัททกยักษ์ก็ได้เข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าและก็ถามว่า
ความเจริญทุกเมื่อย่อมมีแก่ผู้มีสติ ผู้มีสติย่อมได้สุข ความดีย่อมมีแก่ผู้มีสติเป็นนิจ ผู้มีสติย่อมพ้นจากเวรพระเจ้าข้า
ฟังดูแล้วเหมือนไม่ใช่คำถามนะครับแต่เป็นการบอกการสอน ซะด้วยซ้ำไปพระพุทธองค์เมื่อได้ฟังดังนั้นก็ตอบว่าความเจริญทุกเมื่อย่อมมีแก่ผู้มีสติ ผู้มีสติย่อมได้สุขความดีย่อมมีแก่ผู้มีสติเป็นนิจ แต่ผู้มีสติย่อมไม่พ้นจากเวร ตรงนี้พระพุทธองค์ก็ตอบว่าทุกอย่างก็ถูกต้องนะแต่ว่าตอนท้ายเนี่ย ถึงแม้จะมีสติก็ ไม่พ้นจากเวรจากกรรมไปได้นะครับ <coughs> ในเรื่องนี้นะครับมีคำอธิบายเอาไว้นิดหน่อยเพื่อความเข้าใจว่าผู้ที่มีสติที่ว่าบอกว่าย่อมไม่พ้นจากเวรเนี่ยก็หมายถึงใจของผู้ใด ยินดีในความไม่เบียดเบียนตลอดวันตลอดคืนทั้งสิ้นเป็นใจที่มีส่วนแห่งเมตตาส่วนเวรก็ย่อมไม่มีแก่ผู้นั้นก็ไม่มีแก่ใครๆที่ดำเนินการอย่างนั้นแต่ในคำที่ยักษ์ได้พูดขึ้นเนี่ยก็ถูกเดียเพียง3ก็ถูกเป็น3ข้อต้นเท่านั้นนะครับส่วนคำที่4เนี่ยมันยังไม่ค่อยถูกต้องดีนักพระพุทธองค์จึงทรงค้านไว้อย่างนั้นคือบุคคลย่อมไม่พ้นจากเวรด้วยเหตุเพียงถือว่าเรามีสติเท่านั้นต้องมีเมตตากรุณาด้วยจึงจะพ้นจากเวร คือไม่เป็นข้าศึกศัตรูกับใคร อันนี้ถ้าเราฟัง คำนี้แล้วเข้าใจได้เราก็จะรู้ครับว่าการที่เราจะพ้นจากเวรจากกรรมเนี่ยจากการจองเวรของคนอื่นเนี่ยได้อย่างไร ก็คือ การที่จะพ้นจากเวรเนี่ยมีสติทุกเมื่อไม่พอมีสัมปชัญญะตลอดเวลาไม่พอแต่พระพุทธองค์บอกทางออกเอาไว้ว่าจะต้องมีเมตตากรุณาด้วยเมื่อไหร่ที่จิตเราเริ่มมีเมตตา เริ่มมีกรุณาเมื่อนั้นเราก็จะพ้นจากเวรนี่คือคำสอนที่สั้นๆง่ายๆและเข้าใจได้ทุกคนนะครับ นี้ยักษ์ตนนี้ถามคำถามสั้นๆหรือว่าไม่ได้ถามหรอกพูดเปรยๆออกมาเฉยๆแต่ก็สามารถทำให้เราได้วิธีที่ดีที่สุดในการพ้นจากเวรใช่ไหมครับนี่คือยักษ์ตนที่หนึ่งนะครับคราวนี้ อีกตนหนึ่งครับยักษ์อีกตนหนึ่งบอกว่า ตนนี้ชื่ออะไรนะชื่อสักกะนามยักษ์นะฮะแหมชื่อเหมือนท้าวสักกะเทวราชเลยนะครับโดยเรื่องเล่าว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏนะครับคิชกูฏนี้อยู่ที่กรุงราชคฤห์นะครับ ครั้งนั้นเนี่ยยักษ์ตนหนึ่งมีชื่อว่าสักกะไปเฝ้ากราบทูลว่านะฮะ
การที่สมณะผู้ละเครื่องยุ่งเหยิงทั้งปวงแล้วผู้หลุดพ้นแล้วผู้มีสติสั่งสอนผู้อื่นนั้นน่ะมันไม่ดีเลยพระเจ้าค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เป็นการถามแล้วไม่ใช่เป็นการพูดเปรยๆแล้วเป็นการ ต่อว่านิดๆว่ามันไม่ดีเลยนะที่เป็นอย่างนั้นไม่ดีเลยนะครับ พระพุทธองค์ก็ตอบว่าสักกะการอยู่ร่วมกันเนี่ยย่อมมีด้วยเหตุหลายอย่าง ผู้มีสติปัญญาไม่ควรอนุเคราะห์ผู้นั้นเพียงด้วยใจอย่างเดียวเท่านั้นถ้าบุคคลสอนผู้อื่นด้วยใจผ่องใสผู้นั้นก็ประกอบด้วยใจอันผ่องใสคือใจอันมีเมตตากรุณาเรื่องนี้นะครับมันเหมือนพูดกันคนละเรื่องเพราะฉะนั้น พระอรรถกถาจารย์ก็เกรงว่าเราจะไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดก็เลยอธิบายว่ายักษ์ตนนี้เนี่ยเป็นพวกมาร คำว่าหลุดพ้นนั้นเนี่ยหมายถึงหลุดพ้นจากภพทั้งสาม คำว่าการอยู่ร่วมกันอันนี้ของพระพุทธเจ้านะครับซึ่งหมายถึงการเป็นมิตรกันเนี่ยคำว่าผู้มีปัญญาก็คือหมายถึงพระพุทธเจ้าคำทูลของยักษ์ตนนี้เป็นคำทูลเพื่อป้องกันไม่ให้พระพุทธเจ้าทรงไปสอนผู้อื่นนั่นเองก็เพื่อจะปิดกั้นพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็บอกว่าใครก็ตามที่มีพระพุทธเจ้าเป็นมิตรเนี่ยนะครับก็จะสามารถหลุดพ้นบ่วงกรรมหลุดพ้นจากภพทั้งสามไปได้ซึ่งก็หมายถึงเป็นการหลุดพ้นจากอำนาจควบคุมของมารนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครต้องการที่จะหลุดพ้นจากมาร ก็จะต้องดำเนินตาม คำสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องนี้ซึ่งสอนว่าเราจะต้องอยู่ร่วมกับกัลยาณมิตรซึ่งกัลยาณมิตรสูงสุดก็คือพระพุทธเจ้าเอาละครับเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกวันนี้เราได้ฟังจากยักษ์ถึง2ตนด้วยกัน เพราะฉะนั้นหวังว่าทุกท่านจะได้อะไรดีๆไปนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์แชร์ไปเยอะๆนะครับอยากได้บุญได้กุศลคนอื่นเขาจะได้รู้จะได้อนุโมทนาด้วยการให้ธรรมะเป็นทานถือว่าเยี่ยมยอดเยี่ยมกว่าการให้ทานทั้งปวงเลยนะครับเพราะฉะนั้นชอบก็กดไลค์กดแชร์ชักชวนกันมากดติดตามอาจารย์เช้าเพื่อให้ท่านได้เกิดกำลังใจและนำเรื่องเล่าเหล่านี้มาสู่โสตประสาทของเราต่อไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ